ค่ะพระอาจารย์มาว่าพระอาจารย์จะปล่อยเลขเทวดากับเลขอ่างน้ำมนต์มื้อนี้แม่นบ่ค่ะ
นะ วันที่25 คือมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ จ้ะ
มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ก็เจริญพร เจริญพรศรัทธาญาติโยมพี่น้องFC ทุกคนทุกช่องได้หลายช่องที่มามื้อนี้ที่ห่างหายกันไปก็มี เฮาสิคิดพ้อก็มี มาใหม่ก็มี มื้อนี้ เพิ่นมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นก็มา งวดวังหันนี่บังเอิญเทวดาเพิ่นให้เลขมา พันออก3ตัวอีหลี2ตัวพร้อม แต่ก็ผู้ดวงดีก็หลายผู้บ่ดวงดีก็เบิ่งซื่อๆเลขออกแล้วเพราะว่าเสียดายก็มี ผู้ ถูกเลขอั้นก็หลาย ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ ได้มาพบพ้อกันก่อนอื่นก็ก่อนสิให้โชคให้ชัย ขอบอกซะก่อนว่าวัดนี้อยู่หม่องใดน้อเนาะ อยู่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองก้าตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หรือว่าวัดไอ้ไข่อุดรวัดไอ้ไข่อีสาน มาได้ ฉะนั้นแล้วก็บอกศรัทธาญาติโยม ในช่วงนี้ กำลังสิสร้างพระสังฆจายเรียกทรัพย์ สังฆจายเรียกทรัพย์มีทีเดียวอยู่นี่ล่ะเพราะว่าสังฆจายเรียกทรัพย์สำหรับผู้ใดดวงบ่ดี อยากหนุนดวง อยากฝากดวง อยาก เสริมดวงให้มาเขียนแผ่นทองเขียนแผ่นทองเขียนแผ่นเงินบูชาดวง อยู่วัดศรีทรงธรรมก็ได้หรือว่าฝากแอดมินก็ได้หรือว่าสิมาทำโดยเจ้าของก็ได้อาจารย์สิสวดให้ตลอดพรรษาหนึ่งดิบ่แม่นว่ามื้อหนึ่งมื้อเดียวตลอดพรรษาตลอด3เดือนอันนี้เพิ่นก็ฝากมาหลายแล้วก็สวดพยายามสวดให้เพิ่นให้มันได้ครบได้มีดวงสุคนให้ดวงดีสุคน อันนั้นแล้วก็ฝากบุญญาติโยมแล้วก็ไว้นี่สิมีการทอดเทียนพรรษาคือวันที่3กันยาประจำปี2566ผู้ใดอยากมาร่วมเสริมดวงมาร่วมเขียนแผ่นดวงมื้อนั้นก็มาได้บ้านใกล้บ้านไกลผู้ใดก็มาได้เอาบัดนี้ สิให้โชคให้ลาภให้โชคให้ลาภบางคนว่าเอ้ยคือให้ได้คือบ่ซื้อเอามาบอกคนนั้นหยังก็อยากให้มีสุคนอยากให้ได้สุคนให้เป็นแนวทางเด้อมันก็อาจสิหลายโตในจักหน่อยผู้ใดมักตัวใดก็ เอาตามมักนะเอาตามมักเป็นเลขเทวดาเพิ่นมา ในนิมิตฝันว่าอยากให้เฮ็ดพระสังฆจายให้แล้วอยากให้พี่น้องเขาได้ร่วมบุญอยากให้เสริมบุญเสริมดวงนำเพิ่นก็เลยมาให้เพิ่นมาตลอดพรรษานี่แต่ต้องมีขอแลกเปลี่ยนกันคือการสวดมนต์ไหว้พระ ผู้สิซื้อผู้สินั่นก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตานำเด้บ่แม่นว่าสิมาจ้องเอาอย่างบ่ได้ เพราะลางคนบ่มีบุญจับใส่หน้าซื่อก็บ่ได้เด้ ท่านั้นแล้วต้องมีบุญพร้อม ต้องมีบุญนำ ต้องทำวัดสวดมนต์ต้องใส่บาตรหยาดน้ำ ทำบุญให้พ่อให้แม่นำบ่แม่นว่ามาหวังเอาจังซี่คันบ่เฮ็ดให้พ่อให้แม่นี่มันสิบ่ได้เพราะว่าพ่อแม่เป็นพรหมในบ้านเป็นผู้ให้กำเนิดเป็นผู้ให้ ร่างกายเลือดเนื้อแนวอยู่แนวกินเพิ่นหามาให้ ฉะนั้นแล้ว เพิ่นก็เลยให้ทำบุญอันดับแรกคือให้ทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อนเด้อญาติโยมเฮาอันที่สองให้ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์สามเณร อันดับที่สามก็คือให้ทำบุญกับคนยากคนจนคนไร้คนตาบอดคนพิการอันที่สี่เพิ่นให้ทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่ทั้งหลายนั่นล่ะหมูหมาย่างนำถนนนั่นก็ให้อาหารกันมันกินก็ถือว่าก็ได้บุญคือกันฉะนั้นแล้วบุญตัวนี้ล่ะสิไปสู้ไปส่งให้เฮามีโชคมีชัยได้บัดนี้มันจังสิเกื้อหนุนกันฉะนั้นแล้วผู้บ่ถือเลขก็สิถือผู้ดวงบ่ดีก็สิดีฉะนั้นแล้วมื้อนี้ได้จังสิได้บอกเลขปันเลขเทวดากันไปเด้อ นี่คือเลขเทวดา เลขเทวดาเพิ่นให้มาแต่ว่าเพิ่นสนับสนุนให้เฮ็ดบุญสุคนสุคน เบิ่งหาน้ำกันสุซ่องให้เห็นน้ำกันแพ่นสุซ่องน้ำกัน ให้เลือกเอามักตัวใดซื้อเอาตัวนั้น ยะสว่าเสียดายบ่เสียดาย นี่คือเลขเทวดา ส่วนเลขน้ำมนต์กะ อยู่ใน หูน้ำมนต์นี่ล่ะเด้อ
เลขเทวดา 83เป็นเลขเทวดา
มันเลขมันพันตรงกับเลขขันน้ำมนต์บัดนี้นี่083นี่ เลขขันน้ำมนต์นี่มัน 038 มัน 79 ที่แม่
อันนี้เลขเทวดาครับ
โอ้
650
เดี๋ยวนะ 79
ให้ได้ให้รวยสุคนสุคนทั้งใต้นี่เป็นเลข2ตัวนะเลขเรามาโลด
ถึกเลขก็มาโลด
เลขแล้วมาโลด
ทอดเทียนกลุ่มบ่ครับ กลุ่ม ทอดเทียนกลุ่มบ่ครับ
บ่ทอดเทียนประจำปี
อ๋อ
ครับ
เทียนประจำปี
จากหมู่บ้านที่มาครับ
มีบ่
หลาย
หลายมา
บอกอาจารย์บอกก็ได้จ้ะ
ประมาณ อันใดลูก
เบอร์โทรไหมค่ะ
นี่เบอร์โทรนี่
เบอร์โทร
ผู้ใดสามารถติดต่อเบอร์โทรได้นี่อ่ะ อันเบอร์โทรพันมาเข้าเลขอีกจะได้บัตร
เอาเลข
เบอร์อะไรครับปู่ครับ
เบอร์โทร
650ลงท้าย
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แป๊บเดียว <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง ให้ FC ดูตัวเลขก่อนเนาะ
085
380 3
สายทหาร353มาเข้าฝันปู่เลยแหละครับสายทหารเนี่ยครับปู่ ช่วงที่ใหม่ๆเนี่ยครับ
แม่นแต่ก่อนนี่มาดู
โอ้
ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยมา
ส่วนมากท่านมาบอกนี่จะ3ตัวหรือ2ตัวครับปู่
ส่วนมากจะเป็น2ตัว
ก็จะ2ตัว
เพิ่นมาเข้าฝันคืนวันพระบ่ค่ะ
เทวดาสิมาเทวดา
เทวดาเพิ่นสิมา อันนี้เป็นเบอร์โทรของทางพระอาจารย์เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เด้อ ติดต่อทำบุญได้ ถือว่าถือเลขถือเบอร์แล้วก็สามารถมาร่วมผ้าป่าได้ หรือว่าสิเดินทางมาเองก็ได้ วัดอยู่ไสก็ค่ะอาจารย์
วัดศรีทรงธรรม
ศรีทรง
บ้านหนองก้าตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง
วัดศรีทรงธรรม
ตะกี้กัน10บ้านซาหาบ้านลือแล้วเนาะตอนไอ้ไข่มาใหม่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
กะพ่อนั่นอยู่
ค่ะ
ใครมาผมว่าจำได้อยู่เนาะไม่อยากอาจารย์เลยนะเขาเต็มเต็มงวดนะ
ครับ
เข้าเต็มๆ
เขาเบิด อ๋อ
แคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้องเบอร์โทรพระอาจารย์ได้แล้วก็ โทรติดต่อเล่าโลด
ถ่ายรูปก็ได้บ่ต้องวิดีโอถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปมาหาอาจารย์
อันนี้จะเป็น คันว่าหลายโตกับบ่แม่นเพราะว่าขันน้ำมนต์ก็รวมอยู่ในนี้ ตัวนี้ว่าแม่นขันน้ำมนต์ เลขเทวดา
น้ำมนต์คนก็มักเลขเทวดาแล้วแต่ผู้ใดสิมักดอกว่า แล้วแต่ผู้ใดสิมักฉะนั้นแล้วจึงบอกให้ศรัทธาญาติโยมได้ เบิ่งนำกันเลขน้ำมนต์
ครับผม
เลขขันน้ำมนต์เด้อต่อไป
ครับครับ
ครับพระบทขันน้ำมนต์
น้ำมนต์ก็อยู่ในอ่างเลยจ้ะ
ในอ่าง
พี่น้องเอ้ยที่นี่
ครับดูนะ สวยงามสวยงาม
โอ้งามเพิ่นจับคู่ให้พร้อมอย่างดีแม่มันนี่ ให้พี่น้อง FC เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
มีตัวใดแน่
เสียงไทยเราเอสที่มาอยู่นี่มัน
โอ้ย380กับเขาของพระอาจารย์ตั้งเขาเลขเทวดาแล้วก็
380
ถ้าจะตีอีกครั้งหนึ่งก็เป็น79หรือว่า
อุ้ย 79เนาะ
76ก็ได้เด้น่ะ
แม่น
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
9กับ6เป็นตัวเดียวกัน
ครับผม
แต่เบิ่งทางนี้เป็นหก
แคปหน้าจอ
เนาะ
ค่ะเบิ่งทางนี้เป็น6
หรือสิจับเอาเองก็ได้เนาะมี
นะฮะ
หรือสิจับ
3 มี8มี 0 มี 7มี 9
นี่คือเป็นเลขขันน้ำมนต์
แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้แล้วเด้3เป็น3ตัวกับ3ตัวกับ380ข้างล่างก็คงจะเป็น79
ครับ
ขันน้ำมนต์งามเลยพี่น้อง
แคปหน้าจอเลยค่ะ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์เฮ็ดขึ้นว่าแม่นบ่ค่ะ
เฮ็ดมื้อเช้าแต่เด็กแต่ตี
อ๋อครับ สวยงามครับสวยงามงวดที่แล้วเตรียม3ตัว
3ตัวเต็มๆแม่นบ่ค่ะ นี่ก็เข้าเป๊ะเลย
ครับ
เลขเทวดากับเข้ากันเป๊ะเลยกับขันน้ำมนต์พี่น้อง จ้ะ
เบิ่งไว้แล้วก็อย่าลืมมาทำบุญนำกันผู้ใดอยากสิหนุนดวง
หน้าจอ
ทอดเทียนมือได้ป่ะครับ
ทอดเทียนเมื่อวันที่ 3
ที่ 3
ย้
กันยา
กันยา
ำอีกเลยจ้ะเพราะว่าเจตู่มารุ่น
ฮะอันใดล่ะ
อันบุญทอดเทียนทอดหยัง
ทอดเทียนเมื่อวันที่